สรุปข่าวความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบรั้วทัพปีศาจแดงโอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ร่วมแสดงความเสียใจกับเป๊ป กาดิโอลาผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากที่มารดาของเขาเพิ่งเสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยโซชาได้พูดระหว่างออกรายการพอดแคสต์ของแกรี่เนวิลว่าแน่นอนว่าเราทุกคนคำนึงถึงตัวเขาและครอบครัวของเขา มันแสดงให้เห็นว่าเราต้องพยายามมีความสุขให้ได้มากที่สุดตอนที่เรายังมีโอกาสใช้เวลาร่วมกับคนที่เรารัก สำหรับผมแล้วเป๊ปเป็นทั้งคนที่ยอดเยี่ยมและผู้จัดการทีมที่วิเศษ เขาเป็นคนที่ผมให้ความนับถือมาตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผมหวังว่าเขาจะดูแลตัวเองและครอบครัวได้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ เพราะคุณคงไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับใครอีก ทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศยืนยันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาว่าสโมสรพร้อมสนับสนุนการทำงานของสาธารณสุขอังกฤษในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเต็มที่ โดยแมนยูได้ออกมาตรการการสนับสนุนหลายเรื่องและเปิดให้หน่วยงานและบุคลากรทางการแพทย์ใช้งานสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเพิ่มเติมรวมทั้งจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกตามความต้องการของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนอกจากนี้แมนยูยังได้จัดยานพาหนะ 16 คันไว้รองรับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ โดยมีคนขับมาจากอาสาสมัคร รวมทั้งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ เครื่องป้องกันเสื้อผ้าและเครื่องอุปโภคบริโภคให้มูลนิธิซัลฟอร์ดรอยัล NHS ด้วย ทางด้านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็รู้สึกภูมิใจที่ทีมรักดำเนินมาตรการช่วยเจ้าหน้าที่ในการต่อสู้กับไวรัสโควิด -19 อย่างเต็มกำลังป๋าดีใจที่เวลาพวกเราตระหนักถึงความสำคัญของหน่วยสาธารณสุขแห่งชาติ เนื่องจากผมเคยมีประสบการณ์เมื่อ 2 ปีก่อน หลังจากพวกเขาช่วยชีวิตผมเอาไว้ การต่อสู้กับการระบาดในครั้งนี้เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง และทำให้ผมภูมิใจกับแนวทางของสโมสรและชาวอังกฤษที่พร้อมใจกันช่วยบรูโน่ เฟอร์นันเดส จอมทัพความหวังใหม่ของแมนยูออกมาเปิดเผยว่าโอเลกุน่าโซชาให้ความมั่นใจกับเขาว่าจะได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง เลยตัดสินใจย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาอยู่กับทัพปีศาจแดงเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 68 ล้านปอนด์พร้อมสัญญายาว 5 ปีครึ่ง ซึ่งบรูโน่เปิดเผยว่าตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ ผมอยากย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับผมแล้วสิ่งสำคัญที่สุดและชัดเจนที่สุดคือความมั่นใจจากโค้ชผมจำเป็นต้องรู้ว่าผมได้รับการสนับสนุนจากเขา เพราะบางทีเมื่อคุณย้ายสโมสรก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่โค้ชอยากจะได้ในตัวคุณ มันไม่ใช่ว่าผมจำเป็นต้องมาเพราะโค้ชอยากให้ผมลงเล่น มันไม่ใช่แบบนั้น แต่ผมรู้สึกถึงความเชื่อมั่นจากโค้ชว่านายย้ายมานายคือตัวเลือกของผม ย้ายมาเถอะผมต้องการคุณ ผมต้องมีคุณในสนาม มันไม่ใช่แบบว่าเมื่อคุณย้ายไปแล้วต้องไปถามอีกว่าผมจะได้ลงเล่นไหมสำหรับผมแล้วสิ่งสำคัญคือความมั่นใจที่เขามีในตัวผม มิคาเอล ซิลแวตอดีตกองหลังของแมนยูออกมาให้ความเห็นว่าตอนนี้พอล ป็อกบาดูมีโอกาสสูงที่จะย้ายออกจากทีมหลังตกเป็นข่าวมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปีก่อนแล้วถึงแม้ว่าเขาจะยังอยู่กับทีมมาจนถึงทุกวันนี้แต่อนาคตของเจ้าตัวก็ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนโดยมีเรอัลมาดริดและยูเวนตุสที่มีข่าวตามล่าเจ้าตัวหนักที่สุดเราต้องรอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงแต่ดูเหมือนว่าเขาไม่คิดที่จะอยู่กับแมนยูอีกต่อไปแล้วผมได้เคยเจอกับเขาก่อนที่จะมีมาตรการล็อกดาวน์และเขาก็ดูมีความสุขดีทุกคนทำตัวเป็นปกติกับเขาและเขายังเป็นส่วนหนึ่งของแมนยูดังนั้นถ้าเขาอยู่กับทีมต่อมันก็คงไม่มีปัญหาอะไรผมก็แค่หวังว่าเราจะได้เห็นเขาเล่นด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดเขาน่าจะถึงจุดพีคของตัวเองแล้วเมื่อพิจารณาถึงอายุของเขารวมถึงประสบการณ์ที่เขามีกับแมนยูและทีมชาติฝรั่งเศสมันคงจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆถ้าได้เห็นเขาอยู่ในแผงกองกลางร่วมกับบรูโน่ เฟอร์นันเดส ราฟาเอล ดาซินวา อดีตแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายกย่องชื่นชมอารอน วานบิซาก้านักเตะรุ่นน้องว่าเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของเขาที่ฟอร์มแจ่มโดนใจสุดๆในฐานะที่ผมเคยเป็นอดีตฟูลแบ็กของแมนยูมาก่อนผมขอพูดตรงๆเลยนะว่าชอบวานบิซาก้ามากๆคือทุกอย่างมันดูดีสมบูรณ์แบบไปหมดไม่ว่าจะเป็นแนวทางการเล่นของเขาโดยเฉพาะเกมรับที่ไม่มีปีกคนไหนกล้าดวลด้วยรวมถึงสภาพจิตใจอันแข็งแกร่งและมีความมุ่งมั่นสูงเห็นได้ชัดเลยว่าเขาต้องการเป็นผู้ชนะมากแค่ไหนเขาพยายามแย่งบอลจากฝ่ายตรงข้ามให้ได้ทุกครั้งไล่เก็บกวาดป้องกันกรอบเขตโทษสุดกำลังเสมอเด็กคนนี้รู้ดีเลยว่าจะต้องทำยังไงเพื่อให้ทีมกลับไปประสบความสำเร็จได้อีกครั้งและเราก็เห็นแล้วว่าผลงานของเขาตลอดทั้งฤดูกาลนี้เป็นยังไง และมาส่งท้ายกันด้วยความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มจากรายงานข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวที่ระบุว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ร่วมวงล่าเฟรานตอเลส wonderkid วัย 20 ปีชาวสเปนจากบาเลนเซียเพื่อนำไปเป็นตัวแทนของจาดอนซานโชที่ตกเป็นข่าวหนาหูว่าจะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อมาเป็น Evening Standard สื่อในอังกฤษที่เปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแจ็ค กรีลิชเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์โดยพวกเขามองว่ากัปตันทีมของแอสตันวิลล่าจะมีมูลค่าราวๆ 60 ล้านปอนด์ซึ่งถูกกว่าเจมส์แมดิสันที่เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่อาจจะมีมูลค่าถึง 80 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ปิดท้ายกันที่กาโชแมกกาโตสื่อในอิตาลีเปิดเผยว่าเรอัลมาดริดแสดงท่าทีพร้อมที่จะปล่อยตัวฮาเมส โรดริเกสจอมทัพชาวโคลัมเบียออกจากทีมในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้หากได้รับข้อเสนออย่างน้อย 30 ล้านยูโรหรือประมาณ 26 ล้านปอนด์เท่านั้นท่ามกลางการจับตาอย่างใกล้ชิดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด See First กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากแฟนผีไร้ขนพี่อ้นเดอะวอยซ์เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ